สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับผมบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ขี้ดื้อ แต่ละมื้อเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยมาเล่น อ่าหินหน้าบ้านขวดเป็นหูนะพี่น้อง เบียร์เลยถมนะฮะก็ กลัวทำโทษทุกคน ไปละ ย่านเฮาทำโทษย่านเฮาให้นะ ไปนั่งแบบ ลี่เลย เหมือนรู้ว่าทำความผิดนะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมังคุดนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนเลยนะครับนะครับบรรยากาศบ้านเราทุกคน อากาศครึ้มๆแสบตา ดูดูทุกคนดู ดูทำผิด ครูติ๋วก็ยังไม่มาครูติ๋วก็จะมาตอน บ่ายๆพอละ ดูเขาแอบ เขาแอบเรา หูดังกับเพื่อน ตีหนึ่งกับเพื่อนนี่นี่เปื้อนมาเลยนี่ นี่ เรารู้ว่าทำความผิดทุกคนดูเขาแอบ แอบเราเลยนะฮะ มังคุด มามาหาพ่อมา นั่งนั่ง อ่ะ อ่ะอ่ะ นั่งลงคอยคอยคอย คอยก่อน คอยก่อนคอยก่อนเร็ว คอยก่อนคอยก่อน คอยก่อนคอยคอยเร็วเร็วเร็วมาคอย นะฮะ มังคุดเป็นหมาใจดีนะทุกคน เราไม่มีอะไรนะครับ เลี้ยงมาแต่น้อยๆนะครับถ้าท่านไหนที่ติดตามบ่าวเบียร์นะเบียร์เลี้ยงมาแต่เล็กๆเลยนะ ก็นอนด้วย พูดคุยกับเขาบ่อยๆนะครับ เพิ่งเบียร์เพิ่งมามาตอน ออกมาอยู่บ้านหลังใหม่นี่แหละเพราะว่าหนึ่งประตูหน้าบ้านเรายังไม่ทำนะครับแล้วก็ สองเนี่ยชอบไปเล่นน้ำไปลงไฮนานะครับแล้วก็ตัวเป็นผื่น นะครับตัวเป็นผื่นตัวแบบเป็นตุ่มคันนะนะเบียร์ก็เลยต้องพาไปหาหมอ นะครับแพร่ เป็นแพร่ นะครับก็เลย จำเป็นต้อง ต้องมัดไว้ก่อน ต้องมัดไว้ก่อนเพราะว่า ย่านเพิ่นคันย่านเพิ่นอันนั้นนะบ่สำบายอะนะ พอแหละทุกอย่างลงตัวพอแหละเพิ่นโตพอแหละเพิ่นยังดื้ออยู่ตอนนี้ ประมาณห้าเดือนนะครับน้องมังคุด น้องมังคุดห้าเดือนแล้วลูก อืม น้องมังคุดห้าเดือนแล้ว แต่หนูก็รู้จักการเฝ้าบ้านนะครับ รู้จักการเฝ้าบ้าน หนูก็เริ่มชินกับการนอนข้างนอกบ้านแล้วนะครับ เมื่อไหนร้อนก็จะพาไปนอนในบ้าน เปิดแอร์ให้ด้วยนะครับ มังคุด พูดนะ พูดนะ อะไรลูก อืม ตามความคิด หิวไงลูก ยังอิ่มอยู่ค่ะ เมื่อคืนนี้กินเยอะค่ะบอกลูก หนูยังอิ่มอยู่เลยบอกลูก อ่านอนพักผ่อน วันนี้ก็ยังขายไก่ทอดเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอ้ช่างยังไม่มาทำนี่เลย กลางเดือนแล้ว เจ๊โทรไปถามนะครับ วันที่สิบห้าแล้วนี่ เพื่อนก็จะมา นี่นี่เราก็เหลือทุกคน มันก็เหลือ อันนี้เอาไว้ ใส่ฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวเอาดินเข้าตรงนี้ก่อนแล้วก็จะเอานี้ใส่ มาดูต้นมะม่วง ต้นมะม่วงก็เริ่มเป็นแล้ว นี่เริ่มถอดยอดพี่น้อง เดี๋ยวก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้นอะโวคาโดของครูติ๋ว <laughs> นี่ครับ อะโวคาโดสองต้น นะฮะต้นมะฮุ่งกันต้นน้อยนะครับ ต้นกล้วยแล้วก็ เริ่มแล้ว ต้นกล้วยกล้วยธรรมดานะ นี่ อันนี้ปลูกเลี้ยงดินไว้ซื้อต้นกล้วยนี่ ปลูกเลี้ยงดินไว้ให้ เกิดแต่เกิดหลายครับ อยากดูต้นนี้ต้นพันธุ์อะไรครับอยากดูมากเลย เดี๋ยวรอตอนโต รอผลออกก่อน เพราะว่าเบียร์มีหอมทองสองต้นนะทุกคน ต้นนี้ยังหาไม่เห็นเลยหอมทองนี่ อันนี้กับบอแมน พอตัดไปแล้วต้นนี้ นี่ก็มะนาว นี่ก็ต้นนั้น เดือนนี้เดือนยังนี้ กันยานะเดือนหน้าก็ตุลานะ โอ้ เดือนหน้าก็ตุลาก็ใกล้อะตัวนี้ ใกล้จะถึง วันที่เราทำบุญบ้านใหม่ของเบียร์แล้วนะครับ เดือนหน้า โอ้แป๊บเดียว ต้องรีบเร่ง หาตังก่อนนะครับ รีบเร่งหาตังก่อนนะครับ เนี่ยบรรยากาศบ้านเราก็ <laughs> ยังรกๆอยู่นะครับหน้าบ้าน เพราะว่าโรงรถยังไม่เสร็จ โอ้เมื่อคืนมีฝันมาต้นอันนี้ตายพี่น้อง ฝันว่ายังไม่ถือนี่แหละ บอกเลขบ่ลูก เดี๋ยวก็รักนะฮะอันนี้แบบ ไปเห็น ที่เขาค้อนะชอบมากก็เลยซื้อมา มีเสน่ห์นะครับเบียร์ดูมีเสน่ห์ เริ่มสูงเรื่อยๆ ถอดยอดสูงเรื่อยๆเราต้องเอาไม้ใส่ให้มันตรงนะทุกคน ก็มันชิดเบี้ยว ลำต้นมันจะไม่ตรง อันนี้ก็เริ่มสูงแล้วนี่ โอ้ผักบุ้ง นี่แหละเดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งมาพัดกินพี่น้อง ผักบุ้ง โอ้แบบลาย ข้างบ้าน โอเคเอาทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตทำงานต่อก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมอีกเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ